ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก้าวหน้า ดอท คอม พาทุกท่านมาเที่ยวที่หาด ที่อำเภอละแมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งที่นี่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหาดแม่โจ้นะครับหาดแม่โจ้เดิมทีเนี่ยอาจจะเป็นหาดที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่นะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับหาดแม่โจ้มีคนเข้ามาค่อนข้างจะมากนะครับ ทั้งมาเที่ยวมาตากอากาศนะครับ
มีมาก
สังเกตได้จากว่ามีรีสอร์ทต่างๆขึ้นมาเยอะมากนะครับ และหนึ่งในรีสอร์ทที่ผมประทับใจนะครับ มาพักบ่อยมากนะครับ ชื่อว่าสนทรายรีสอร์ทนะครับ ซึ่งก็บริหารโดยอาจารย์อาลัยนะครับ ทีนี้นอกจากที่พักสบายแล้วนะครับสนทรายรีสอร์ทเนี่ยยังมีกิจกรรมดีๆด้วยนะครับ อยากจะให้อาจารย์อะไรนะครับ แล้วก็น้องนะครับ ช่วยนำเสนอนิดนึงนะครับ มาพักที่สนทรายรีสอร์ทแล้วมีกิจกรรมอะไรนำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวที่มาพักบ้างนะครับ เชิญครับ
ค่ะก็คือเข้ามาพักสนทรายรีสอร์ทนะคะแล้วก็มีกิจกรรมให้ลูกค้าก็คือการจับการเอ่อกิจกรรมมีเต็นท์นะคะสำรองสำหรับลูกค้าที่ต้องการ นอนแบบบรรยากาศติดชายทะเลเลยตั้งกองไฟอะไรบ้างนิดหน่อยๆแล้วก็มีการ ย่างอาหารย่างซีฟู้ดอะค่ะ
อ่าขอเสริมนิดนึงนะครับ
อยู่ด้านนี้นะคะ
เนื่องจากว่าสนทรายรีสอร์ทนะครับ อยู่ในทำเลใกล้กับหมู่บ้านชาวประมงนะครับ
ค่ะ
เราสามารถไปซื้ออาหารสดๆจากชาวประมงได้เลยนะครับ ห่างออกไปแค่ประมาณ
ค่ะ
สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเราได้อาหารทะเลสดๆมาแล้วนะครับสนทรายรีสอร์ทก็จะมีบริการปิ้งย่างให้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ปิ้งย่างนะครับ ทางที่นี่เขาบริการให้ฟรีนะครับ
ค่ะ
แล้วนอกจากบริการปิ้งย่างแล้วมีบริการอะไรอีกครับ
ค่ะมีการหาหอยค่ะการคลาดหอยซึ่งเราก็จะมีอุปกรณ์ให้นะคะหาหอยขาวหอยตัวเล็กๆหอยเสียบนะคะการขุดหาหอยซึ่งเป็นกิจกรรมหลักของเด็กๆที่ ท่านพ่อแม่พาลูกๆมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะแล้วเราก็ยังมีการบริ เอ่อ
พาเรือไปตกปลา
ซีฟู้ดอาหารทะเลสดๆนะคะอยู่อีกด้านหนึ่งคือเดินไปแล้วก็จะมีเรือประมงมาเข้ามาตอนเช้าๆสิบโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปซื้อของสดๆได้เลย
ครับ
แล้วก็ยังมีเรือนำเที่ยวก็คือเป็นเป็นเรือที่แบบเรือของชาวบ้านนี่เองอะค่ะแล้วก็เหมือนไปติดต่อเขาถ้าใครอยากจะ ออกไปดำดำดูปะการังน้ำตื้นนะคะหรือว่าไปตกปลาตกหมึก ก็ มีกิจกรรม
ครับ ขอเสริมนิดนึงนะครับผมเองมาที่สนทรายรีสอร์ทค่อนข้างจะบ่อยนะครับ
แบบเนี้ยค่ะ
กิจกรรมหนึ่งที่ผมประทับใจมากนะครับ เนื่องจากว่าธรรมชาตินะครับของที่นี่อยู่หน้าหาดนะครับ แล้วก็ลักษณะของหาดที่นี่มันจะเป็นเลนปนทรายนะครับ จุดโดดเด่นของธรรมชาติที่เป็นเลนปนทรายเนี่ยมันจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำชายฝั่งขนาดเล็กนะครับ โดยเฉพาะกุ้งหอยปูปลานะครับ ลูกกุ้งลูกปลาใบอ่อนเนี่ยจะเข้ามาอยู่ตามชายฝั่งนะครับ แล้วก็จะมีหอยชุกชุมมากนะครับหอยขาวที่น้องก็พูดถึงนะครับ ทางภาคกลางก็จะเรียกว่าหอยตลับนะครับ มีหอยปากเป็ดนะครับ ถ้าเราไม่อยากลงไปในน้ำนะครับ เราก็สามารถเคลียร์หอยเสียบที่ใต้ริมหาดได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ทางที่นี่นะครับผมเองก็มีโอกาสได้ไปหลายครั้งแล้วนะครับอาจารย์ก็พาไปตกปลานะครับไปดำน้ำดูปะการังนะครับ นอกจากนี้นะครับที่นี่ก็ยังอยู่ใกล้มหาลัยแม่โจ้ด้วยนะครับ
ค่ะ
มหาลัยแม่โจ้ก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับนอกจากว่าเป็นมหาลัยที่สอนเกี่ยวกับอาชีพของเกษตรกรเกี่ยวกับ การพัฒนาทรัพยากรชายฝั่งนะครับทีนี้ในมหาลัยแม่โจ้มีกิจกรรมอะไรให้เข้าไปดูบ้างครับ
ค่ะมีดูพิพิธภัณฑ์
กระดูกปลาวาฬ
กระดูก กระดูกปลาวาฬกระดูก
กระดูก
ครับ
ปลาวาฬค่ะ
ครับ
แล้วก็มีพืช พืชพืชไม้อะค่ะต้นไม้ให้เข้าไปดูได้การเพาะปลูกอะค่ะ
เสริมนิดนึง ครับที่นี่นะครับเป็นแหล่งปลูก ต้นหน้าวัวนะครับ
แหล่ง
อืม
เป็นแหล่งปลูกหน้าวัวที่ มีความสำคัญนะครับแล้วก็
ที่ส่งออกนอกประเทศ
หน้าวัวที่นี่นะครับเป็นหน้าวัวที่มีคุณภาพนะครับมีการปลูกเพาะพันธุ์ส่งออกนอกด้วยนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับสถานที่พักตากอากาศสบายๆนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับทีนี้ถ้าอาจารย์อะไรเนี่ย ได้แจ้งกับผมว่านะครับถ้ามาทางเว็บไซต์แล้วมาในช่วงวันปกตินะครับวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับจะมีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับถ้ามาเป็นหมู่คณะถ้าจะติดต่อที่สนทรายรีสอร์ทนะครับไม่ทราบติดต่อที่ได้ที่เบอร์อะไรครับถ้าจะสอบถามเรื่องการมาที่นี่
อ่า ถ้าติดต่อก็ได้ที่อาจารย์อะไรนะคะ
อาจารย์
ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด เก้า สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง นะคะ
ค่ะสนทรายรีสอร์ทนะคะ
ที่สนทรายรีสอร์ทนะคะ
ครับ จริงๆแล้วนะครับการมาที่สนทรายรีสอร์ทไม่ยากหรอกครับให้ตั้งต้นมาที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็มาที่มหาลัยแม่โจ้เลยนะครับ
มา
สนทรายรีสอร์ทอยู่ใกล้กับมหาลัยแม่โจ้นิดเดียวนะครับห่างกันประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับมาถึงมหาลัยแม่โจ้นะครับเชื่อว่ามาถึงสนทรายรีสอร์ทแน่นอนนะครับถ้าจะหาข้อมูลเพิ่มเติมของสนทรายรีสอร์ทนะครับก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้อีกนะครับจำชื่อเว็บไซต์ไม่ได้เพราะมันยาวนะครับก็ไม่ยากหรอกครับเข้าเว็บไซต์ Google เลยนะครับแถวนี้หาอะไรก็เข้า
ค่ะ
Google ได้นะครับพิมพ์แค่คำว่าสนทรายรีสอร์ทนะครับรับรองได้ครับเจอภาพสวยๆงามๆของที่นี่นะครับและยืนยันด้วยเกียรติของคนทำเว็บไซต์ด้วยนะครับที่นี่ถ่ายภาพจริงนะครับบรรยากาศจริงนะครับน่าพักน่า
ค่ะ สนทรายรีสอร์ท ค่ะ
มาเที่ยวมากๆนะครับที่พักก็ราคาไม่แพงนะครับราคาเริ่มต้นที่หกร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับแพงสุดแล้วนะครับนอนได้ตั้งสี่เตียงนะครับก็แค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับไปภายในห้องพักก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมาตรฐานเหมือนโรงแรมทั่วไปนะครับ อาจารย์อะไรย้ำอีกครั้งครับถ้าจะมาที่นี่สอบถามเบอร์ได้ที่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด เก้า สี่ แปด หนึ่ง หนึ่งค่ะ
โอเคนะครับอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
สนทรายรีสอร์ทนะครับเป็นอีกหนึ่งที่พักที่น่าสนใจนะครับของจังหวัดชุมพรนะครับถ้าจะมาทางเครื่องบินนะครับก็ไม่ยากหรอกครับมาลงที่สถานีสนามบินของสุราษฎร์ธานีก็ได้นะครับหรือชุมพรก็ได้นะครับมีรถตู้มาถึงอำเภอละแมนะครับแล้วก็มาที่นี่นะครับประสานกับอาจารย์อะไรนะครับถ้าไม่สะดวกเรื่องรถเดี๋ยวอาจารย์ไปรับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พบกันใหม่ครับกับที่พักสบายๆนะครับในโอกาสต่อไปกับก้าวหน้า ดอท คอม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ